อะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่อยากร่วมมือกับทาง จี ดี เอ็น แล้วก็
ค่ะก็เนื่องจากภาพยนตร์หลานม่าเนี่ยกับชาตรามือเนี่ยต้องยอมรับตรงว่าเรามีคอนเซ็ปต์ที่เหมือนกันเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันคือเรื่องความผูกพันความทรงจำของรุ่นต่อรุ่นค่ะทีเนี้ยพอ พอเสร็จแล้วเราก็เลยมาคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากให้ภาพยนตร์ส่งต่อ ออกมาเป็นอะไรอะไรที่เราสัมผัสได้ทีเนี้ยทางชาตรามือก็ น่ารักมากก็ช่วย
อาจจะพูดเสียงดัง
อ๋ออ๋อค่ะ โอเคค่ะ ค่ะก็พอเราได้เออทาง จี ดี เอ็น ได้พูดพูดคุยกับชาชาตรามือค่ะเออทางชาตรามือก็น่ารักมากก็ช่วย เออคิดสูตรพิเศษสำหรับชาตรามือสำหรับขึ้นมาค่ะซึ่ง มันเป็นการแสดงว่าหนังที่ได้แรงบันดาลใจเรื่องความผูกพันความคิดถึงเนี่ยสามารถดื่มได้แล้วก็ทำให้เกิดโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะในมุมมองของ จี ดี เอ็น ความพิเศษของหลานม่าที่แบบสามารถส่งต่อไปได้คืออะไร
คือ จี ดี เอ็น เนี่ยเป็นบริษัททำภาพยนตร์นะเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราทำหนังแล้วคนดูรู้สึกกับหนัง แล้วคนดูได้แรงบันดาลใจในการทำให้เป็นไปตามหนังค่ะเช่นกลับไปมีเวลากลับไปดูแล พ่อแม่ไปดูแลผู้สูงวัยหรือคิดถึงคนที่บ้าน อันเนี้ยคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าหนังมันแสดงว่ามีอะไรให้คน สร้างแรงบันดาลใจให้เขาทำสิ่งดีๆจากหนังขึ้นมาด้วย
สามารถต่อยอดได้เรื่อยๆเนาะยังยังถูกพูดถึงตลอด
ใช่ใช่ ใช่
โอเคทางคุณแพรวบ้างค่ะ แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้แบรนด์ตรามืออะค่ะ จับจับมือกับภาพยนตร์หลานม่าคืออะไร
เป็นเรื่องของเหมือนกันนะคะไอเดียคือว่าเหมือนความผูกพันแล้วก็คือหนังเรื่องนี้มัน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 แต่สื่อถึงความผูกพันแล้วก็อะไรที่ผ่านรุ่นต่อรุ่นนะคะซึ่ง ส่วนชาตรามือก็ มีมากว่าแปดสิบปีซึ่งก็เป็นอะไรที่เราก็ คล้ายๆกันที่เป็นความผูกพันแล้วก็การที่ส่งต่อความรักความผูกพันต่อรุ่นนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้ค่ะมีเป็นเป็นสิ่งที่ส่งต่อความ ความดีๆนะซึ่ง <laughs> หมายถึงว่าแบรนด์เราเองเราก็เห็นถึงว่าเออมันมันสื่อแล้วก็ทำให้คนหันมาอย่างที่คุณเอกบอกว่า หันมาดูแลคนในครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ เหมือน inspire ให้คนแบบกลับมาดูแลครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็คิดเห็นตรงกันแล้วก็อยากจะร่วมมือกันทำเครื่องดื่มที่มันจับต้องได้แล้วก็อ่ะ ดูเสร็จแล้วดื่มเสร็จแล้วแล้วก็ เหมือนหันมาเป็นการ remind ว่าอ่า มันยังมีคน <laughs> มีคนที่บ้านที่ที่ก็สำคัญอยู่ก็ส่งต่อความผูกพัน
อะไรคือเป็นแนวคิดที่ทำให้เราแบบคิดพัฒนาเมนูความคิดถึงที่ดื่มได้ส่งต่อให้
ก็อย่างที่บอกค่ะตัว อ่าเครื่อง โจทย์คือเครื่องดื่มเนาะนะแล้วก็ตัว อ่า ตัวทับทิมเนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่อยู่ในหนัง ที่อาม่าอาม่าได้ เก็บใช้เวลาเป็นหลายๆสิบปีเพื่อบ่มให้มันโตแล้วก็เก็บไว้ให้ให้ให้หลานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็น สิ่งที่เวลาเวลาเรากินไปเราก็จะได้นึกถึงความรักของคนในครอบครัวคือถึงความเสียสละแล้วก็เวลาที่ เอ่อ ให้กันอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ แล้วมันก็เหมือนกับอ่ะส่งความรู้สึกดีๆไม่ต้องบอกว่ารักตรงๆแต่ว่าส่งมาดื่มได้แล้วมัน รู้นะว่าอ่ะ
รู้สึกยังไง
ใช่ฉันบ่มมาฉันใช้เวลาเหมือนกับ เราจะทำอะไรทุกอย่างเราต้องใช้เวลานาน
จริงๆเหมือน เพิ่มเติมเหมือนในหนังเนี่ยคืออาม่าปลูกต้นทับทิมเนี้ยทุกครั้งที่รดน้ำต้นไม้ก็คือเขาคิดถึงหลาน
ได้เลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ ทางตรามือเนี่ยมาแปลงความ เออทับทิมเนี้ยให้เป็นความคิดถึงก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเออมันลงตัว ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะมาที่แค่แต่ว่างหาเป็นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเพราะว่าละครเอ่อเพราะว่าภาพยนตร์เนาะมันยังถูกส่งต่อเรื่อยๆเลยกับหลานม่าแล้วก็ได้มาร่วมโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็ดีใจค่ะว่า ชาตรามือเนี่ยที่เราเคยรู้อ่ะ ก็มีมานานแล้ว ก็ สมัยยายยังเล็กๆอยู่มั้ง <laughs> แล้วก็เขาก็ดื่มกันมาอยู่เรื่อย
ค่ะ
แล้วก็พอมาผสมกับทับทิม ที่เป็นเหมือนความผูกพัน ระหว่าง ยายกับหลาน มันยิ่งมีความ ความลึกซึ้งเข้าไประหว่างชากับหลาน มันเป็นทั้งความรัก ความผูกพัน แล้วก็ความบันเทิง ที่อยู่ในในที่เดียวกัน
อีกหนึ่งสิ่งเลยหนูเห็นบนแก้ว มี รูปอาม่าอยู่ด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เราก็เราก็อยู่ที่แก้วนะใครดื่มปุ๊บจะนึกถึงเรา
ดีใจค่ะ
นึกถึงภาพยนตร์
พอใครดื่มก็เก็บแก้วไว้ก็แล้วกันนะอย่าทิ้ง จะได้เอาไว้ดูอาม่าเราเอาไปใส่น้ำใส่อะไรต่อหรือไม่ก็ เอาไว้ดูอาบน้ำ
อ่า
แล้วคิดถึง
อ่าโอเคค่ะสุดท้ายเลยค่ะฝากโปรเจกต์ดีๆให้แฟน
ค่ะ ก็เริ่มพี่เอกกันเนาะ คือจริงๆเนี่ยคือหนังอ่ะนอกจากการที่เราดูแล้วเรา รู้สึกเราสนุกเรา happy เราร้องไห้ หนังยังส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วก็แปลงเป็นรูปแบบอื่นที่มันเรา ความคิดถึงดื่มได้ดื่มได้นะคะคือทุกครั้งที่เราดื่มเราก็จะคิดถึงที่บ้าน เราคิดถึงใครเราก็ส่งสิ่งนี้ให้เขาเขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเรายังนึกถึงเขาเรายังเป็นห่วงเขาถึงเราจะไม่มีเวลาแต่ว่าพอกลับไปอ่ะแค่ความรู้สึกแค่เนี้ยเขาก็ชื่นใจแล้วค่ะ
ก็ <laughs> ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วก็เอ่อมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอย่างที่บอกมันก็เป็นเป็นไอเดียที่เราอยากอยากจะส่งต่อให้จริงๆว่าเออความรักความผูกพันช่วยกันส่งต่อไม่ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็ตาม
ที่สำคัญอร่อยมาก
อ่า เอาค่ะสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าดื่มแล้วนะคะ คิดถึงอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องซื้อเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย หลาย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 ๆแก้วยิ่งดีค่ะ เพราะคนที่บ้านก็อยากดื่มเหมือนกันนะคะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
กล้องหน่อยครับขอเช็คกันหน่อยนะครับ ด้านบนด้วยนะครับนะครับ ครับ